คนเราจะอยู่ได้เนี่ยปากต้องได้กินท้องต้องได้อิ่มพอสมควรนะฮะปัญหาปากท้องจึงเป็นปัญหาสำคัญของประชาชน
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ของมนุษย์ของคนเรา
ถูกต้องค่ะแต่ว่าพอราคาสินค้าทุกอย่างแพงแบบนี้แล้วท้องจะอิ่มอย่างไรปากจะอิ่มได้อย่างไรนะคะเขาบอกตอนนี้ที่สอกเขาบานปลายแล้วก็คือราคาไข่ไก่รวมถึงอาหารสัตว์ด้วยนะคะแต่ว่าโอ้โหยังมีปัญหาอีกมากมายไปติดตามได้จากรายงานพิเศษปากท้องร้องทุกข์ค่ะ
ใช่
มันจะอยู่ไม่ไหวแล้วตอนนี้เพราะว่าค่าเช่าก็แพงค่าของก็ขึ้นหลายๆอย่างเลยที่มันประกอบกันนะถ้าเกิด ยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็คงจะต้องปรับขึ้นบ้างเล็กน้อยตอนนี้ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะบ่นว่าของแพง ของแพงมากเลยทุกอย่างเลย
ลูกค้ายังไม่บ่นเพราะเรายังไม่ขึ้นราคาถูกไหมเรานี่ต้องบ่นก่อนว่าเราเป็นคนทำลูกค้ายังหรอกแต่อีกสักพักหนึ่งนะนอกจากว่าถ้าเราขึ้นราคาไปปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็ต้องบ่นใช่ไหมล่ะ ก็ต้องเป็นไปตามกลไกมันแหละถ้าถึงขนาดเราก็ต้องปรับราคานั่นแหละสุดท้ายละ ก็ไปตกอยู่ที่ผู้บริโภคขั้นสุดท้ายนั่นแหละแต่โดยความรู้สึกมันก็แพงขึ้นแหละ
อ๋อตอนนี้มันก็ขึ้นทุกอย่างล่ะ มันก็ไม่มีอะไรถูกลงหรอกค่ะทุกวันนี้ไม่ได้ของขึ้นแล้วคิดว่าจะมีทางลดหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลย
ใครที่คิดว่าปัญหาปากท้องของชาวบ้านหรือคนเดินดินกินข้าวแกงเป็นเรื่องเล็กๆคงต้องกลับมาคิดใหม่ได้แล้วเพราะวันนี้ราคาก๋วยเตี๋ยวราคาข้าวแกงหรืออาหารตามสั่งที่เป็นอาหารหลักของชาวบ้านรวมถึงคนทำงานหรือมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายกำลังมีราคาสูงขึ้นแบบยกแผงเรียกว่าแพงชนิดที่คนกินต้องคิดหนักกันแล้ว ซึ่งเมื่อนำราคาปัจจุบันไปเปรียบเทียบกับราคาเมื่อปลายปี 2553 ที่ผ่านมาจะมีราคาสูงขึ้นถึง 20% บรรดาร้านค้าต่างๆพากันติดป้ายขออภัยลูกค้าอ้างถึงความจำเป็นของการขึ้นราคาอาหารเนื่องจากวัตถุดิบหลายชนิดมีราคาสูงขึ้น อย่างราคาข้าวแกงวันนี้จากราคาเดิม 20-25 บาทก็ขยับขึ้นมาเป็น 30-40 บาทหรือราคาก๋วยเตี๋ยว1ชามก็ขึ้นมาอยู่ที่ชามละ 35-40 บาท จะมีบางร้านพยายามคงราคาเดิมไว้แต่ก็ลดวัสดุประกอบอาหารหรือจำนวนเครื่องเคียงต่างๆให้น้อยลงกว่าเดิมและปัญหาปากท้องคราวนี้กำลังส่งสัญญาณถึงสภาวะอันตรายทางเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันหน้า โดยสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศหรือ TDRI ต้องออกมาเตือนว่าปัญหาสินค้าแพงรอบนี้เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างและจะเป็นปัญหาระยะยาวเพราะส่วนหนึ่งเกิดจากกลไกตลาดถูกบิดเบือนและท่าทีของรัฐบาลที่จะขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำก็จะทำให้แรงงานตกงานเนื่องจากผู้ประกอบการปรับตัวไม่ทันต่อภาวะต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น ขณะที่นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ได้ออกมาสะกิดเตือนให้ระวังกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเพราะจะมีปัญหาทั้งสินค้าราคาแพงกับเงินเฟ้อเกิดขึ้นพร้อมๆกัน กลายเป็นระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจของประเทศในอนาคตอันใกล้นี้
เราจะไปคุยเรื่องนี้กับท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยดร.สวนีไทยรุ่งโรจน์กันนะครับอาจารย์สวนีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับราคาสินค้าที่มันสูงขึ้นในขณะนี้มันเป็นไปตามกลไกตลาดหรือว่ามันถูกบิดเบือนครับ
จริงๆแล้ว มีบางส่วนนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเกิดจาก ต้นทุนที่สูงขึ้นจริงๆนะคะ
ครับ
ของราคาน้ำมันเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่สงบใน ตะวันออกกลางกับแอฟริกานั่นส่วนหนึ่งนะคะอันนี้เรียกว่าต้นทุนมันผลักให้ราคาสินค้าสูงขึ้นแต่ส่วนหนึ่งจริงๆแล้วนะคะในส่วนใหญ่ในปัจจุบันในประเทศเราเกิดความกังวลและก็ตื่นตระหนกนะคะ
อืม
กับราคาสินค้าเขาเรียกว่าคือการคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะสูงขึ้นเนี่ยมันเป็นการคาดการณ์ของทุกคนในตอนนี้นะคะ
ครับ
และจากการที่ทางการ ในบางช่วงจัดการสินค้าบางอย่างไม่ได้ดีเรื่องของน้ำมันปาล์มเนี่ยเป็นปัญหาทำให้คนก็ตกใจเพราะว่าไอ้กรณีที่จะเห็นสินค้าขาดเชลฟ์เนี่ยไม่ค่อยเห็นมาก่อน
อืม อืม
นะคะและประกอบกับตอนนี้สินค้าอาหารเนี่ยมันราคาแพงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยอัตราเงินเฟ้อในเดือนที่ผ่านมามันแค่ 2.9% นะคะ
ครับ
และมีบางช่วงที่เงินเฟ้อของประเทศเนี่ยสูงถึง 5% 6%
ค่ะ
นะคะ
อืม
ในปี 49 เนี่ยเรา 5% เนี่ยก็ไปครึ่งปีนะคะแล้วก็ในปี 51 เนี่ย 6% กว่าแต่ว่ามันไม่เกิดความตกใจขนาดนี้นะคะ
อืม
อืม
เพราะว่าไอ้สินค้าที่มันราคาแพงมันจะเป็นหมวดของอาหาร นะคะ
อืม
แล้วก็ทีนี้พอคนคาดการณ์ว่า ของมันจะแพงขึ้นนะคะมันก็จะส่งผลให้เกิดเงินเฟ้อได้จริงๆนะคะอย่างกรณีหลายอย่างเช่นการคิดว่า
อืม
จะมีการขึ้นเงินเดือนข้าราชการหรือว่าการที่มีการบอกว่าจะขึ้น
ค่ะ
ค่าแรง
ปรับค่าแรงขั้นต่ำ 25% อันนี้นะคะมันเป็นประเด็นทำให้คนคาดการณ์ว่าโอ้ถ้านั้นของก็คงจะแพงขึ้นนะคะด้วยเหตุเนี่ยคนก็คาดการณ์เงินเฟ้อไปถ้าเกิดต้นทุนสูงขึ้นอ้าวของจะแพงขึ้นบางคนก็ไปรีบซื้อสินค้าเอาไว้เกิดดีมานเทียมนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
แต่บางคนเนี่ยถ้าเป็นนายจ้างก็อาจจะคิดว่าเอ้ยของจะมีแนวโน้มปรับราคาสูงขึ้นดังนั้นเราทยอยอย่าเพิ่งผลิตเลยหรือว่าไอ้ปัจจัยที่เรามีอยู่เนี่ยราคามันจะสูงขึ้นดังนั้นเราเก็บไว้ก่อนนะด้วยเหตุเนี่ยมันก็ทำให้สุดท้ายเงินเฟ้อมันจะเกิดขึ้นจริงๆอะค่ะ
อืม ค่ะ
ทำให้ต้นทุนของสินค้าสูงขึ้นจริงๆแล้วก็การผลิตปริมาณการผลิตจะน้อยลงนะคะนี่คือสิ่งที่นักวิชาการทำไมถึงกังวลเรื่องนี้ก็กังวลว่า
อืม
ถึงแม้เงินเฟ้อจะไม่สูงมากแต่ถ้าเกิดการคาดการณ์เงินเฟ้อของคนเนี่ยไปก่อนแล้วเนี่ยไปนำแล้วเนี่ยสุดท้ายเงินเฟ้อจะเกิดขึ้นจริงๆค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะอาจารย์คะ
แต่ว่ายังไงก็ตามเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะขณะนี้ยังมีสัญญาณอะไรอื่นๆไหมคะที่บ่งบอกว่าอาจจะกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศเรา
คือจริงๆแล้วเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยเป็นปัจจัยที่บั่นทอนความเชื่อมั่นของผู้บริโภคอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนก็อาจจะกังวลแล้วก็อาจจะไม่ ไม่ใช้จ่ายนะคะอันนี้ก็จะอาจจะทำให้การบริโภคเนี่ยไม่ขยายตัวมากนะคะถ้าเกิดว่าคนกังวลเงินเฟ้ออีก
ค่ะ
ประชาชนต้องปรับตัวยังไงฮะอาจารย์ฮะ
ประเด็นหนึ่งก็คือว่าอันนั้นเรียกว่าเงินเฟ้อทางด้านอุปสงค์นะคะถ้าเกิดว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเนี่ยมีน้อยลงจากความกังวลเรื่องนี้นะคะมันก็จะดึงให้เขาไม่ใช้จ่ายเพราะงั้นอันนี้
ครับ
ค่ะ
เป็นอุปสงค์ที่น้อยลงเป็น
อาจารย์จะแนะนำให้ประชาชนปรับตัวในเรื่องนี้ยังไงฮะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดดู หมวดอาหารเนี่ยนะคะมันใช้จ่ายประมาณ 30% ของรายจ่ายของทุกคนนะคะ
ครับ
แต่ว่าในหมวดอาหารเนี่ยไม่ใช่ทุกอาหารนะคะที่ราคาสูงขึ้นแล้วก็หมวดอาหารเนี่ยมันยังโชคดีที่ว่าเป็นหมวดที่มีสินค้าทดแทน
ค่ะ
ครับ
นะคะก็คือว่าสมมติว่าหมูราคาแพงแล้วก็ไปกินอันที่ราคาถูกกว่าได้ผักนะคะคือช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าบางอย่างขาดแคลนบางอย่างราคาสูงเนี่ยนะคะแต่ผักแต่ข้าวราคาลดลงในเดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็ผักบางชนิดราคาสูงขึ้นบางชนิดราคาลดลงอันนี้คือสิ่งที่เราคงต้องวางแผนนะคะว่ามีสินค้าทดแทนได้ไหมนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ช่วงของเงินเฟ้อเนี่ยเรารู้ว่าตอนนี้นะเป็นช่วงที่ดอกเบี้ยจะขึ้นแล้วเงินเฟ้อจะขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะคะจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าในช่วงของเงินเฟ้อเนี่ยคนที่กู้เงินเนี่ยจะได้ประโยชน์
ฮะ
นะคะและแต่ว่าคนที่เป็นคนให้กู้ก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าเงินที่คืนมาในอนาคตจะมีมูลค่าน้อยลงนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คะแต่ว่าถ้าเกิดว่าในท่ามกลาง
ครับอาจารย์ครับ
เงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยสูงขึ้นถ้าเกิดท่านวางแผนการใช้จ่ายนะคะก็ต้องพิจารณาว่ารายได้ของท่านในอนาคตเนี่ยมันจะสอดคล้องกับราคาสินค้าที่จะสูงขึ้นหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยังไงก็ตามเศรษฐกิจยังขยายตัวค่ะ
อาจารย์ครับเวลาเรามีจำกัดนะฮะขออาจารย์แค่นี้ก่อนนะฮะวันหลังขออนุญาตคุยกับอาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับ
ยินดีค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์เสาวนีไทยรุ่งโรจน์นะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ก็ต้องมีการวางแผนนะคะเพราะว่าพอราคาสินค้าขึ้นตอนนี้ความกลัวเงินเฟ้ออาจจะเกิดขึ้นจริง
ใช่แต่คงไม่ต้องไปถึงกินกระดูกไก่นะฮะกินเนื้อไก่หน่อยๆก็ยังพออร่อย
ค่ะ โอ้โห ยังพออยู่ได้นะคะยังมีสิ่งทดแทนอื่นๆนะคะตอนนี้พักชมโฆษณาอีกครั้งค่ะแล้วกลับมาติดตามภาวะภัยแล้งบ้านเรากันต่อค่ะ
ครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคุณจุฬารัตน์ประพฤติดีผู้สื่อข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบภัยแล้งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะมีผลกระทบต่อไร่สับปะรดมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะผลเล็กลงเลยนะคะ
ใช่ตอนนี้เขาเริ่มทำฝนเทียมแล้ว
ค่ะ
คุณจุฬารัตน์ก็ตามไปดูอีกว่าการทำฝนเทียมที่ประจวบนั้นได้ผลมากน้อยแค่ไหนเราติดตามคุณจุฬารัตน์ไปดูกันครับ
ค่ะ
ค่ะคุณจักรพันธ์คุณปาจรีคะศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงของภาคใต้นะคะของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เริ่มปฏิบัติการทำฝนหลวงเร็วขึ้นถึง1เดือนทั้งนี้เพื่อบรรเทาพื้นที่ทางการเกษตรนะคะแล้วก็ความเดือดร้อนของประชาชนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งขณะนี้กำลังต้องเผชิญกับปัญหาภัยแล้งค่ะ กลุ่มก้อนเมฆใหญ่เหนืออำเภอหัวหินอำเภอปราณบุรีอำเภอกุยบุรีและเขื่อนปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คือเป้าหมายของฝูงบินฝนหลวงในครั้งนี้ที่ขึ้นบินด้วยความสูง 6,500 ฟีตเพื่อโปรยสารเกลือบริสุทธิ์แคลเซียมออกไซด์เลี้ยงเมฆให้โตและโจมตีหวังสร้างความชื้นและหวังให้เกิดกลุ่มฝนแต่ด้วยความชื้นที่ไม่เหมาะสมและสภาพภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวยจึงทำให้การทำฝนหลวงเป็นไปด้วยความยากลำบาก
สำหรับการปฏิบัติการในช่วงที่ผ่านมาก็ยังประสบปัญหาและอุปสรรคคือในด้านของสภาพอากาศนะครับเนื่องจากว่าในการทำฝนของเราเนี่ยจะต้อง มีตัวช่วยทางภาพอากาศทางธรรมชาติพอสมควรเช่น ที่ระดับตั้งแต่ 5,000 ฟิตขึ้นไปถึง 10,000 ฟิตเนี่ยควรจะมีความชื้นไม่ต่ำกว่า 50% แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ย ที่ระดับเกิน 10,000 ขึ้นไปเนี่ยก็จะต่ำกว่าประมาณ 40 หรือ 30% ซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการที่จะให้ยอดเมฆพัฒนาได้นะครับปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะแคบมากทำให้การที่จะทำให้ชักเมฆหรือให้โจมตีเมฆจะกระทำได้ยาก
แม้ตลอด1เดือนปฏิบัติการทำฝนหลวงได้ขึ้นบินทั้งสิ้น15วันแต่มีเพียง11วันที่เกิดฝนตกและฝนที่ได้ก็เป็นกลุ่มฝนขนาดเล็กอีกทั้งยังไปตกบริเวณแนวเขาชายแดนไทยพม่าซึ่งไม่ใช่พื้นที่เป้าหมายทำให้ขณะนี้ยังไม่สามารถเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆได้เป็นเพียงแค่การบรรเทาภัยแล้งและรักษาระบบนิเวศเท่านั้น
ครับในเดือนมีนาคมนี้ตามสถิติแล้วนะครับ ปริมาณความชื้นในอากาศก็จะเริ่มมีมากขึ้นก็น่าจะ โอกาสในการทำฝนน่าจะประสบผลสำเร็จมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็คงยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า ไม่มากเหมือนฤดูฝนแต่ก็คงจะช่วยบรรเทาภาวะภัยแล้งได้มากกว่าเดือนกุมภาพันธ์
จากนี้ไปเที่ยวบินปฏิบัติการทำฝนหลวงในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องและสิ้นสุดภารกิจช่วงเดือนตุลาคมนี้พอเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนประจวบคีรีขันธ์ถือเป็นจังหวัดแรกที่ต้องเริ่มปฏิบัติการฝนหลวงเพราะสถานการณ์ภัยแล้งกำลังวิกฤตขณะเดียวกันยังมีอีก5จังหวัดที่เพิ่งเริ่มทำฝนหลวงในเดือนมีนาคมนี้คือจังหวัดเชียงใหม่นครสวรรค์กาญจนบุรีอุบลราชธานีและระยองเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้สมคิดพันแตงถ่ายภาพจุฬารัตน์ประพฤติดีสนามเป้าข่าวเที่ยงรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณจุฬาลักษณ์ประพฤติดีนะคะแล้วก็ฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านและคอนโดอยู่นะคะยังมีเวลาถึงวันอาทิตย์นี้นะคะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กับงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 24 ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีพิธีเปิดไปนะคะโดยคุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะซึ่งงานนี้ทางบสก.หรือว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดนะคะโดยคุณสุเมธมณีวัฒนากรรมการผู้จัดการใหญ่เขาก็ได้นำคอนโดที่คัดสรรมาอย่างดีแล้วก็อยู่ในทำเลที่ดีมากกว่า 500 ยูนิต มาลดราคาพิเศษถึง 50% เลยนะคะพร้อมกับฟรีธรรมเนียมค่าโอนและบัตรกำนัลจาก Tesco Lotus มูลค่าสูงสุด 10,000 บาทด้วยก็สามารถไปชมกันได้นะคะตอนนี้ไปฟังเสียงของคุณสุเมธมณีวัฒนากันค่ะ
ในวันนี้ก็เป็นการจัดงานมหกรรมคอนโดนะครับซึ่งบสก.นำคอนโดราคาพิเศษนะครับเราลดตั้งแต่ 30-50% ซึ่งเป็นการลดราคาที่ เป็นครั้งยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญท่านที่ต้องการมีคอนโดนะครับทั้งในพื้นที่ส่วนกลางรอบๆกรุงเทพมหานครนะครับสนใจก็มาชมได้นะครับงานจะมีถึงวันอาทิตย์นี้นะครับ3วันเท่านั้นเองแต่ในขณะเดียวกันนะครับเรามีกิจกรรมเรื่องมหกรรมคอนโดของบสก.เองทั่วประเทศนะครับจัดทั้งเดือนเลยนะครับซึ่งก็คงมีคอนโดมิเนียมทั่วประเทศให้กับผู้ที่สนใจนะครับได้ซื้อหานะครับสำหรับในงานวันนี้เรามี นอกจากเรื่องลดราคาแล้วนะครับก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษให้โดยฟรีค่าธรรมเนียมการโอนให้กับทุกท่านที่ซื้อนะครับแล้วก็ยังมีบัตรสัมมนาคุณของ Tesco Lotus มูลค่าตั้งแต่ 5,000 ถึง 10,000 บาทให้กับผู้ที่ซื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนท่านที่สนใจนะครับเข้ามาชมนะครับ
มีคนมีคอนโดหรูอยู่ทางซ้ายของผมคุณพรหมพร
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ มีแล้วแต่ถ้ามีคนซื้อให้อีกก็อยากได้นะคะ
นี่
แต่มีบ้านหลายๆหลังมีที่อยู่หลายๆที่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปเรื่องของโจรขโมยก็ชุกชุมอย่างเช่นน้องจักรจันทร์อคัมศิริโดนคนงัดบ้านก็เอาทรัพย์สินไปได้ไม่มากแต่เธอบอกว่าเป็นของสำคัญของเธอความคืบหน้าตำรวจจะหารูปพรรณสันฐานคนร้ายได้ยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าพูดคุยกับเธอค่ะ